พระพุทธดำรัส พระพุทธองค์ตรัสว่า อัปปมาโท อมตังปทัง ความไม่ประมาทเป็นทางแห่งความไม่ตาย ปมาโท มัจจุโนปทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย ความหมาย ความไม่ประมาท อัปปมาทะ หมายถึงการมีสติอยู่เสมอ รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ และทำสิ่งที่ควรทำโดยไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ความไม่ตายในที่นี้ หมายถึงการไม่ตายทางธรรม คือจิตไม่ตกอยู่ในอำนาจของกิเลส ยังคงดำเนินอยู่ในหนทางแห่งความดี และมีโอกาสบรรลุพระนิพพาน ความประมาทคือการหลงลืมเป้าหมายชีวิต ปล่อยกายใจไปตามกิเลส ไม่เอื้อเฟื้อต่อการสร้างความดี ปล่อยการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านการงาน ทำสิ่งสำคัญให้เสร็จ ไม่ผัดผ่อน รู้คุณค่าของเวลา ด้านความสัมพันธ์ ดูแลคนที่เรารักก่อนที่จะสายเกินไป ด้านการปฏิบัติธรรม ฝึกสติทุกวัน อย่ารอให้เกิดปัญหาจึงเริ่มฝึก ด้านการใช้ชีวิต ใช้เวลาทุกวันอย่างมีคุณค่า เพราะเราไม่รู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อใด ช้าฟุตของการไม่ประมาท ทำให้ชีวิตมีทิศทางและเป้าหมายชัดเจน ลดความเสียใจภายหลัง เพราะได้ทำสิ่งสำคัญแล้ว ใจสงบและพร้อมเผชิญความตายด้วยความไม่หวาดกลัว